วิธีเข้า Facebook ด้วยรูปโปรไฟล์มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เรากดเข้ามาที่แอป Facebook ได้เลยครับ เมื่อเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับมันจะขึ้นหน้าล็อกอินแบบนี้เนาะให้เรานะครับกดลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ตรงนี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับให้เรากดค้นหาด้วยอีเมลแทนตรงนี้ได้เลยครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับให้เรามาป้อนชื่อ Facebook ของเรานะครับเข้าไปในช่องอีเมลตรงนี้ป้อนเข้าไปให้ถูกต้องตามชื่อ Facebook เราได้เลยนะครับอ่ะป้อนเสร็จแล้วนะครับกดเว้นวรรคหนึ่งครั้งและป้อนต่อได้เลยครับ โอเคครับเมื่อป้อนชื่อ Facebook ถูกต้องแล้วนะครับให้กดดำเนินการต่อ หน้าต่อมานะครับให้เรามาเลื่อนหารูปโปรไฟล์ Facebook ของเราในหน้านี้ได้เลยนะครับอ่าถ้าเจอรูปโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับให้กดเลือกได้เลยนะครับแต่ถ้ากรณีที่ไม่เจอนะครับให้เรามากดฉันไม่เห็นบัญชีของฉันตรงนี้ได้นะครับกดตรงนี้นะครับ หน้าต่อไปมันจะมีให้เราป้อนชื่อเพื่อนก็ให้เรานะครับป้อนชื่อเพื่อนของคนที่เป็นเพื่อนใน Facebook ของเรานะครับเข้าไปในช่องนี้สักหนึ่งคนได้เลยครับถ้าไม่มั่นใจนะครับก็ลองหยิบมือถือของเพื่อนนะครับหรือว่าคนในครอบครัวขึ้นมาแบบนี้จากนั้นนะครับลองเข้าไปส่องหน้าโปรไฟล์ Facebook ที่เราจะเข้าได้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เป็นโปรไฟล์ Facebook ที่เรากำลังจะเข้าเนาะก็ให้เรานะครับเลื่อนหน้าจอลงมาและมาดูในส่วนของเพื่อนตรงนี้ได้เลยครับดูเพื่อนเสร็จแล้วนะครับก็ให้ป้อนชื่อเพื่อนสักหนึ่งคนนะครับเข้าไปให้ถูกต้องเพื่อค้นหาบัญชีได้เลยครับ ป้อนเป็นชื่อเพื่อนคนนี้แล้วกันนะครับป้อนในช่องนี้ได้เลยครับป้อนเสร็จแล้วนะครับก็กดค้นหาบัญชีนะครับ จากนั้นนะครับมันจะเป็นการค้นหาบัญชี Facebook ของเราแบบนี้นะครับเมื่อเราหาบัญชี Facebook นะครับจากรูปโปรไฟล์เจอแล้วในหน้านี้นะครับแนะนำให้กดลองใช้วิธีอื่น หน้าต่อมานะครับ Facebook จะให้เรายืนยันตัวตนนะครับว่าเราเป็นเจ้าของบัญชี Facebook ที่กำลังจะเข้านี้จริงๆนะครับโดยที่ช่องทางการยืนยันตัวตนนะครับจะมีอยู่หลายช่องทางเลยครับช่องทางที่หนึ่งจะเป็นการรับรหัสผ่าน WhatsApp อ่ะตรงนี้นะครับถ้าเรามี WhatsApp ในมือถือนะครับก็สามารถขอรหัสผ่าน WhatsApp ได้นะครับช่องทางที่สองนะครับถ้าเราได้ผูกอีเมลเข้ากับ Facebook นะครับเราสามารถยืนยันตัวตนผ่านอีเมลได้ตรงนี้นะครับเราก็จะได้รับรหัสในการยืนยันตัวตนผ่านช่องทางของอีเมลเหมือนกันนะครับเราก็ไปเอารหัสมากรอกมาป้อนในหน้าต่อไปได้เลยครับต่อมานะครับเป็นช่องทางที่สามถ้าเราได้เข้า Facebook ของเราค้างไว้บนอุปกรณ์อื่นไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์เครื่องอื่นในคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นเราสามารถกดเลือกตรงนี้และกดดำเนินการต่อได้นะครับถ้าเราเลือกหัวข้อที่สามนี้ Facebook จะส่งรหัสไปที่อุปกรณ์ที่เราได้เข้า Facebook ค้างไว้เราก็ไปเอารหัสนั้นนะครับมาป้อนในหน้าต่อไปเพื่อเข้า Facebook บนมือถือเครื่องนี้ได้เลยครับต่อมานะครับช่องทางที่สี่ถ้าเราจำรหัสผ่าน Facebook ได้นะครับก็สามารถมาเลือกหัวข้อนี้และป้อนรหัสผ่าน Facebook เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนได้นะครับถ้าเรากดดูเพิ่มเติม เราก็จะเจอช่องทางที่ห้านะครับในการยืนยันตัวตน โดยที่ช่องทางนี้นะครับเราจะได้รับรหัสผ่านกล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส เบอร์มือถือที่ผูกกับบัญชี Facebook ของเรานะครับถ้าเราเลือกช่องทางนี้นะครับเราก็เอารหัสที่กล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส มาป้อนในหน้าต่อไปนะครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนกับ Facebook ได้นะครับจากตัวอย่างนะครับผมเลือกไปที่รับรหัสผ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส แล้วกันนะครับ ก็สามารถกดเลือกในช่องทางที่เราสะดวกและกดดำเนินการต่อได้เลยครับ โอเคครับหน้าต่อไปนะครับเราก็จะได้รับรหัสผ่านช่องทางที่เราเลือกจากตัวอย่างนะครับจะได้รับรหัสผ่านกล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส เราก็ไปเอารหัสที่เราได้นะครับมาป้อนในช่องนี้ให้ถูกต้องได้เลยครับ อาจากตัวอย่างนะครับผมได้เป็นรหัสนี้เพื่อนๆได้เป็นรหัสอะไรนะครับก็ป้อนเข้าไปให้ถูกต้องและถ้าเราป้อนเสร็จแล้วนะครับก็สามารถกดดำเนินการต่อได้เลยครับ โอเคครับถ้าเรายืนยันตัวตนผ่านแล้วหน้าต่อไปนะครับจะมีให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ให้กับบัญชี Facebook ของเรานะครับโดยที่เพื่อนๆนะครับสามารถสร้างรหัสผ่านใหม่ให้กับบัญชี Facebook ในช่องนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเรานะครับยังไม่สร้างรหัสตอนนี้อยากจะเข้ามาใช้งาน Facebook ก่อนก็สามารถกดข้ามตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับทีนี้นะครับเราก็สามารถเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook เดิมของเราได้แบบนี้เลยนะครับอ่ะก็ข้อมูลต่างๆจะยังคงอยู่ครบถ้วนนะครับข้อมูลไม่หายแบบนี้เลยครับและในส่วนของ Chat Messenger นะครับเราสามารถกดไปที่ไอคอน Messenger ตรงนี้ เพื่อทำการนะครับเข้าสู่ระบบบัญชี Chat Messenger ได้เลยนะครับก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ได้นะครับเพียงแค่เราค้นหาบัญชี Facebook ของเราให้เจอจากนั้นนะครับเราก็ไปยืนยันตัวตนกับ Facebook ว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีนั้นจริงๆถ้ายืนยันผ่านนะครับเราก็สามารถเข้าสู่ระบบและเข้าใช้งาน Facebook ได้แบบนี้เลยครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ